ค่ะวันนี้เราก็จะมานี่นะคะ มาแกล้งน้องนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับน้องแป้งค่ะ ไม่ใช่พี่แป้งนะคะ น้องแป้งค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดีมากดีมากขอบใจมากเลยนะ รอนานไหมจ๊ะโนบิตะก็คืออย่างนี้นะส่งของเสร็จเร็วแบบนี้ เล่นก่อนแล้วค่อยกลับนั่นสินะ
ว้ายว้ายว้าย
หวัดดี
สวัสดีค่ะ เฮ้ยทุบเมื่ออะไรน้องแป้ง
ทุบเองแจ้งคนทุบเอง งั้นให้ดูสร้างบ้านแล้วกันนะ
โอเค พี่ก็สร้างบ้าน วันนี้เราจะมาแข่งกันสร้างบ้านนะคะ
สนุกกว่านี้หน่อยสิ
เฮ้ย
รู้นะว่าจะให้เล่นกระโดดเชือก แต่ว่าไม่มีคนกระโดดนี่สิ มีอย่างอื่นที่สนุกกว่านี้ไหม อย่างอื่นที่สุดยอดเยี่ยม
พอดีเมื่อกี้พี่เขาผิดอะค่ะ ก็เลย อันนี้ใหม่
หวัดดี หวัดดีหวัดดี
เฮ้ย น้องแป้งตีพี่ทำไม
พี่แพร อ่ะกระโดดทำไมอ่ะ
ทำไมอะอยากกระโดดอะ
พี่แพรบินได้ไง พี่แพร กล้องพี่แพรบินได้ยังไง
เป็นมายากลเป็นมายากล
ไม่จริง
ต้องจริง
อร่อยมาก ยอดเลย เรื่องทำอาหาร
เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านนะคะ
โนบิตะก็จะอยู่ได้
ตัดไม้ตัดไม้
ถ้าเราก็เป็นห่วงจะต้องกลับมาก่อนกำหนดนะ ไม่ใช่ว่ากำลังนั่งร้องไห้เพราะเหงาจะต้องอยู่คนเดียวหรอกนะ
ตัดไม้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  ตัดไม้ตัดไม้
ไม่มีเลยอ่ะโนบิตะ
ได้ยินไหมพี่โนพี่แป้ง อ้าวพี่แพรอยู่ไหนอะ เอาตีได้เฉย เอาเว้ยพี่แพ้
ฉันมาแล้วนะขอโทษนะที่ทิ้งให้นายอยู่คนเดียว
ทำไมมีชุดเกราะมีกางเกงด้วยอะ
เมื่อกี้พี่ขามา
จริงเปล่า
จริง เมื่อกี้พี่ทุบกล่องขาไปแล้วอะ
ไม่จริง พี่หาเพชรโคตรไวเลย
ว่าได้เอา
ไหนหนูลองตีดิ
ฉันอุตส่าห์เปลี่ยนแผนแล้วกลับมาก่อนกำหนดนะ
เนี่ยตีไม่ได้
นี่โนบิตะโนบิตะ
เนี่ยตีได้เห็นไหม
มาก็ได้ลูกไปสร้างบ้านดีกว่า
เงียบๆหน่อยได้ไหมรำคาญจริงๆ
1 2 3 4
เขารำคาญเหรอ
1 2 3 4โดเรมอนเป็นไร มาปะ
พี่กระโดดขึ้นมาต้นไม้ได้ด้วยน้ำแป้งดู
มาแข่งอีกรอบนึงคราวนี้ฉันไม่แพ้แน่
พี่แพร
ฮะ
ไม่นึกถึงเราเลย
แวบ พี่แพ้ขอไม้ขาวหน่อย พี่แพ้
อะไรเหรอ
ขอไม้ขาวหน่อย
แป๊บหนึ่งพี่ขอยืนพักนิ่งๆก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ก็พี่เก็บหมดเขาไปข้าวไม่ได้เป็นให้พัก
โนบิตะกลายเป็นโปสเตอร์
ใช่แล้ว
เอาออกมาข่าวไป
อ่ะไม้ขาว
เยอะแยะเลย
ไม้ขาวไม้ขาวเร็วเร็ว
ได้เยอะขนาด
เอา
เร็วเร็ว
ขึ้นไม่ได้อีกขึ้นง่ายจะตาย
ยังไงแล้ว
เอา
เอามาดิ
พวกนายน่ะไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยซื้อกัน
เอาไปให้แล้ว
เอาคืน
ฉันรวยอ่ะ
แค่
โอ้ยขึ้นง่ายจังเลย
ก็พี่เกมโหมดนี่นะ
ไม่เกมหมดสักหน่อย พี่จะสร้างบ้านบนต้นไม้นะ
ประกอบชุดศึกษาธรรมชาติ
งั้นหนูไปตัดไม้กันแล้วกัน พี่ให้มาแค่5 อันเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
นี่ไม่ใช่หุ่นประกอบธรรมดาชนะ มีชุดคิดชุดเล็กด้วย หาซื้อที่ห้างก็ไม่ได้นะ เพราะว่าทำออกมาน้อยจริงๆจำนวนจำกัด
สุดยอดเลย
ดูเหมือนจะขยับได้ด้วยนะ ของแบบนี้น่ะหายากมากๆเลยใช่ไหม
โอ๊ยกลับบ้านดีกว่า พี่แพรทำอะไรลงไปพี่แพรรู้บ้างไหมบ้านหนูจะจ้า ไม่ เอาเฮ้ยหนูผิดได้ไงอ่ะ เฮ้ยพี่หนูกระโดดได้ไงอ่ะ พี่แพร
อุ้ยเจอถ่านด้วย
อ่ะตกใจ
มีถ่าน
ไงอ่ะพี่จะไปทำมาคืออะไรนะพี่ก็มีแต่ละมีพี่มีเพชรมีทองมีแอมเบอร์
เอาอะไรให้โนบิตะดูนะฉันต้องไปร้องไห้ขอกับโดเรมอนแน่นอน โอ้ยโอ้ยโดรายาเกะเอายัง
พี่แพรทำไมให้ตัวมีชุดเกราะด้วยอะ ตลกอะ
ร้องไห้อ้อนวอน
อย่าทำ
เป็นแบบนี้ทุกที
อย่าท
แน่ทำยังไง
ำพี่ทำอย่างเงี้ย
น้องแป้งพี่ออกจากเซิร์ฟไปแล้วนะเมื่อกี้ น้องแป้งเล่นคนเดียวก็น่าเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน
ทำไม ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
ทำไมอะ
ที่22น่ะมีหลายอย่างใช่ไหมล่ะ
พอได้
หลายอย่างนะ มีอะไรบ้างเหรอ
หนูขอขึ้นไปด้วยดิทำไมพี่หายตัวถือไม้ด้วยอะเฮ้ย
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่รวมมาตึก
ว้าว
รถไฟใต้ดิน
วิฮิววิฮิว
ไปในขนาด1 ใน 100เลยล่ะโอ้ยอยากได้อะแต่ว่าต้องใช้ลานกว้างขนาดสนามเบสบอล แล้วกว่าจะประกอบเสร็จสมบูรณ์ต้องใช้เวลาตั้งนานมากเลย
ไม่มีอันไหนที่ประกอบได้เร็วกว่านี้อีกเหรอ
นายจะประกอบเองเหรอ แน่ใจ หยุดเลยนะ ทำไมอ่ะ นายนะเคยลองประกอบมาตั้งกี่อันแล้วเล่าแล้วก็เลิกล้มกลางคันตลอดไม่เคยเสร็จสักอันเลยไม่ใช่ไงเหรอโอ้ยยังจะคิดทำอีกเหรออย่างนั้นน่ะ
พี่มาเหยียบตรงนี้ดิ
ฮะ
ที่หนูสร้างด้วยไม้เนี่ย
ไหน
มาหาหนู เนี่ยแล้วพี่ก็มาเหยียบตรงเนี้ย
ได้
มันจะมีเพชรมากมายอยู่ข้างในเลยแหละว้า ไปเหยียบไปนะ
อ๋ออันนั้นเป็นฐานประกอบนะส่วนสำคัญคือเมล็ด นี่ใช้กาวติดสองอันนี้เข้าด้วยกัน จึ๊กจึ๊กปึ๊ก
มันอันเล็กแต่ประกอบยากจัง
ฉันจะเป็นคนประกอบฐานเองนะ เอาเมล็ดที่ได้วางไว้บนใบไม้
แล้ววางไว้แถวนี้ดีไหม
แล้วหนูสร้างบ้านดีกว่า
แล้วต่อจากนั้นน่ะ
มาจะให้ดู
แบบมีหัวใจอะ
ตอนนี้เราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ
ประกอบจริงๆเลยออกมาซะอีกนะแต่ว่าเป็นแค่ใบไม้ใบไม้
งั้นเดี๋ยวหนูเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่สร้างดีกว่าให้หนูสร้างประตูก่อนแล้วกันโอเคหนูสร้างประตูเสร็จรีบเลยนะป้าเป็นมีหัวใจนะ
อืม อืม
แล้วพี่ไม่มีอ่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นา
ทำไมพี่
ฮะ อาจจะกล่องนั่นเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้สร้าง
โอ๊ยกลายเป็นลูกออสแล้วล่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรแป๊บ
ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ทำยังไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรนะนี่ นี่มันเป็นพลาสติกนะ
เอา
ไหม เป็นไข่แล้ว ฉันจะกลับแล้วไม่เอาแล้วขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจทำให้ตกใจ
ทำไมบ้านเป็นงั้นน่ะ
งั้นก็เอาอันที่น่ารักน่ารักให้ชิสกะดีกว่านะ
อันไหนเดียวนี่
โอเค
น้องแป้งน้องแป้งลองเข้าไปในบ้านพี่ดิ
ทำไมอ่ะ
เข้าไปเถอะหน้าลองเข้าไป
โอ๊ยกลายเป็นลูก
เออที่หนูพูดว่าบ้านเป็นงานนั้นหนูจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
ฮะก็บินไง
แล้วหนูจะขึ้น บินได้ไงอ่ะ
มาพี่ต่อนี้ขึ้นไปให้
ไม่เป็นไรหนูมีไม้เอ้ยมีสายอยู่
โอเค
เกลียดกู
เป็นไข่แล้ว
ทำไมอ่ะ
จะกลับแล้วไม่เอาแล้ว
ว่าค้างเลยอ้าวตาย
อันไหนเดียวนี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ไหนอะ
เมื่อกี้น้องแป้งตายอ่ะ
ที่เกิดมาจากไข่แล้วก็มีทุกอย่างเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเอาอันนี้แล้วกัน
ต้องกางเขนสินะ
โอ้ แต่ว่าพอโตแล้วก็จะกลับเป็นไข่เหมือนเดิม
พี่แพ้
ฮะ
อยู่ในสภาพนั้นต่อไปเลย
ขอบใจมากจ้าจะรีบกลับไปลองประกอบดูเลยล่ะ บ๊ายบาย
โอ้ my god เน็ตโอ้ my god เน็ต creeper ระเบิดบ้าน เอือตายอีกแล้ว สร้างบ้านบนต้นไม้ก็ได้
เจ๋งมากๆเลยไข่พลาสติกเนี่ยมันจะฟักแล้วก็โต
พี่แผลปรับน้อยหนูกลัวซอมบี้
เร็วๆนะจ๊ะ
พี่แผลหนูกลัวซอมบี้
ฮะ
หนูกลัวซอมบี้
มาเดี๋ยวพี่ปรับเช้าฮะ
เมื่อไหร่พี่แผลจะ
จ้าจ้าแล้วจะรอฟังนะ จ้า บ๊ายบ
ไม่ต้องกลับมาก็ได้นะ แต่ว่าสงสัยจังเลยแฮะ
พี่แพรอยู่ไหนอะ
อืม
ฮะ
ไปดูให้
ไม่รู้สิ
นกกางเขนเหรอ ตอนนี้มันหน้าหนาวอยู่แท้ๆนี่นา เอ๊ะทำไมล่ะ
น้องแป้งน้องแป้งมายืนตรงไม้ข้างล่างดิ
ตรงไหน หนูไม่เห็นพี่แพร
อ๋อทำไมโอดูสิดูสิ
ไม้ข้างล่างอ่ะ
อยู่ไหนแล้ว ฮะ
ไม้ตรงข้างล่างอ่ะ
แล้วอยู่ไหนแล้ว
ไข่ของคุณยนต์ประกอบที่ได้
ไม่ยังไม่เห็นมีเลย
ตอนนี้ออกไข่แล้วด้วย
เหยียบแล้วเป็นไงอะ
เอาแป้งลงมายืนดิ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ๊ยคืออะไรอะอยากขุดไปดูยังไงนะจะไม่มีที่ขุด
อืม
นะฮะจะวางไม้รอบตัวกันเพื่อบินสูง
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาขออันเดียวเองไม่ได้ อ้าวไข่ของหนูนี่นา
โอเค แล้วไงอะไม่เห็นบินเลยอะจะทำอะไรกับหนูอีกอะหนูไม่อยากตาย
หนูเนี่ยนะออกลูกเป็นไข่ถูกหลอกแฮะ
ฮะ
ยืนเอาไว้
เขาจะขึ้นไว้เนี่ย ว้า โอ๊ยไฟแช็กเกิดได้
แหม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 ไข่ที่ฉันใหญ่
น้องแป้งเพิ่งจะโหลดมาครับครั้งแรกใช่ไหม
อืม
อันนี้เข้าด้วยกันก็เรียบร้อย
น้องแป้งยังเล่นไม่ค่อยเป็นนี่ นี่แน่นี่แน่แมงมุม
แล้วแค่นี้ก็โอเครีบๆฟังก็นะโตไวๆนะ เจ้าไข่จ๋า